ไปศูนย์ MG กัน
วันนี้พี่เอ็มก็ได้รถ mg3 Sunroof มาใหม่1คันนะครับ คันนี้ใหม่มากปี 2021 เห็นพลาสติกที่ปิดเรือนไมล์ไหมยังไม่เอาออกเลยเนาะเลขไมล์แค่ 18,000 กว่ากิโลเอง ลูกค้าเช็คระยะหมื่นมาเรียบร้อยแล้ว ซึ่ง รับประกันป้ายแดงของรถรุ่นนี้มันจะอยู่ที่ 4 ปี 120,000 กิโลเมตรนะครับ พี่เอ็มก็มีหน้าที่เอาไปเข้าศูนย์เพื่อให้ตรงตามมาตรฐานของป้ายแดงเขานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกตัวแล้วนะครับ ไฟสีฟ้าๆเวลามันโชว์ตอนสตาร์ทใหม่ๆครั้งแรกไม่ต้องตกใจนะ มันเป็นไฟเตือนอุณหภูมิเครื่องเย็นนะครับ ซึ่งพี่เอ็มก็ค่อยๆขับเห็นไหมแป๊บเดียวก็ดับแล้ว โอเค เราก็มุ่งหน้าไปที่ศูนย์ MG Luxury นะครับ แต่อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนี่แหละ โอ้พวงมาลัยนิ่งมากเลย อยู่ใกล้ๆกับร้านเราเองนะครับศูนย์ MG ที่นี่เขาก็บริการดีๆนะครับ เอามาถึงปั๊บก็เปิดจ็อบน้องเขารับรถเรียบร้อยก็แจ้งเราว่าจะได้คิวบ่ายโมงครึ่งนะครับ ก็ให้รอเปิดจ็อบก่อน มีน้ำดื่มบริการด้วย ขวดน้ำสวยดีนะครับ มีโลโก้ MG ด้วย รถเราก็เข้ารอคิวไป
ค่าใช้จ่ายนะครับ มีการประเมินค่าใช้จ่ายให้เบื้องต้นด้วย ถือว่าดีนะครับ จะได้รู้ว่าต้องเตรียมเงินเท่าไหร่ รอบนี้เนี่ยก็มีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนรอง แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนด้วยตามระยะเขานะ ก็เป็นตามระยะเขา ถามว่า service ไว้ดีกว่ารอให้เสียนะครับ อย่างหัวเทียนเนี่ยก็ จัดการเลย 2,000 กว่าบาทไม่แพงนะ ไม่แพงนะครับสำหรับผมนะ การเข้าศูนย์บริการนี้ไม่แพงนะครับ มีห้องรับรองมีน้ำให้กินด้วย โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครบอกว่า MG เช็คระยะค่าซ่อมแพงก็ทั่วๆไปเหมือนรถตลาดแหละ
ก็ใช้เวลาในการเข้าศูนย์ทั้งหมด 2 ชั่วโมงนะครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไส้กรองแหวนรอง แล้วก็รอบนี้เขาให้เปลี่ยนหัวเทียนไปด้วยนะครับ อันนี้ก็รอปิดจ็อบอยู่ โอเค หมดจ็อบวันนี้จบไป 2,000 กว่าบาทนะครับ ก็ไม่ถือว่าราคาสูงอะไรนะครับสำหรับพี่เอ็มคิดว่ามันก็ปกติของการเข้าศูนย์นะจ๊ะ อ่ะครั้งต่อไปก็ต้องไปเช็คระยะ 40,000 ที่เลขไมล์ 28,000 นะครับ รถคันนี้ก็วิ่งมาน้อยกว่าระยะทางที่ควรจะเป็นนะครับ คิดดูสิ นัดเช็ค 40,000 ตอนเลขไมล์ 28,000 ก็คือวิ่งน้อยกว่า ระยะทางที่ควรจะเป็นไป โอเคไหมอ่ะอันนี้เรียบร้อยก็เดี๋ยวพร้อมขายแล้วก็จะชงขึ้นหน้าร้านต่อนะครับพ่นกันสนิมสปาภายในเคลือบแก้วให้สวยๆเลย โอเค ใครชอบรถรุ่นนี้บ้างขอเสียงหน่อยสิครับ
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับภารกิจวันนี้พี่เอ็มก็เอา mg3 นะครับ รุ่น Sunroof คันนี้ปี 2021 เอาไปเข้าเช็คระยะที่ศูนย์ MG นะครับ ซึ่งเลขไมล์ที่เอาเข้าไปเช็คระยะวันนี้ก็อยู่ที่ 18,000 กว่ากิโลนะครับ จริงๆมันก็ควรจะเช็ค 20,000 แหละ แต่โดยระยะทางนะครับ ศูนย์เขากำหนดว่า ทุกๆ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลให้ไปเช็คระยะ มันก็จะรันไปเรื่อยๆ ดังนั้นรถคันนี้ใช้น้อยครับ ใช้น้อยโดยระยะเวลาแล้วมันก็ล่วงเลยมาประมาณปีครึ่ง ไม่ถึงปีครึ่งดี แต่ใกล้เคียงปีครึ่ง เขาก็เลยแนะนำว่าให้เช็ค 30,000 ไปเลย ซึ่งเราก็เพิ่มเติมในส่วนของการเปลี่ยนหัวเทียน 4 หัว จริงๆเนี่ยรถไม่ได้มีอาการไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย หัวเทียนก็ยังไม่ได้เสียเลย แต่ตามระยะที่ป้ายแดงเขาแนะนำให้เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็เปลี่ยนไปครับ มันก็ 600 กว่าบาทเองจริงๆอะไร MG ก็ไม่ได้แพงนะ เปลี่ยนหัวเทียนสี่หัวแค่ 600 กว่าบาทเองอะนะครับ ซึ่ง ถามว่าทำไมพี่เอ็มต้องเช็คให้ตรงตามระยะเขารู้ไหมเพราะว่ารับประกันป้ายแดงเนี่ยมัน 4 ปี 120,000 กิโล ดังนั้นรถคันนี้เนี่ย ใช้ไปแล้วประมาณปีครึ่งนะครับ เหลือรับประกันป้ายแดงอีกต้อง 2 ปีประมาณ 2 ปี 4 เดือนนะครับ ที่นับตัวเลขดูก็เหลือรับประกันป้ายแดงอีก 2 ปี 4 เดือน ฉะนั้นเราก็ควรจะเช็คระยะตามที่ศูนย์เขาแนะนำนะครับ เพื่อที่จะได้มี warranty ต่อเนื่องไปอีก 2 ปี 4 เดือน หรือเลขไมล์นะครับ ตอนนี้ 18,000 เลขไมล์ก็รับประกันจนถึง 120,000 เท่ากับว่ารถคันนี้ทำตามกฎระเบียบทุกอย่างเลย เหลือรับประกันจากป้ายแดงอีก 100,000 กิโล แล้วก็อีก 2 ปี 4 เดือน ดีไหมล่ะ พี่เอ็มว่าดีนะ เพราะว่ารับประกันป้ายแดงอยู่ก็ต้องมีวินัยเคร่งครัดในการเข้าไปเช็คเขาหน่อย ส่วนครั้งต่อไปถ้าใครใช้ไปแล้วครบ 10,000 กิโลนะครับ จะไปเช็ค 40,000 จะไปเช็ค 50,000 เขามีคูปองค่าแรงเคลมค่าแรงฟรีนะครับ เท่ากับว่าเราเสียแต่ค่าอะไหล่นะ ไม่เสียค่าแรง อย่างครั้งนี้ก็เสียแต่ค่าอะไหล่ ไม่เสียค่าแรงนะครับ ถ้าเสียค่าแรงก็อีกเกือบเกือบ1,000 บาทนะครับ เพราะว่าค่าแรงศูนย์ชั่วโมงละประมาณ 500นะครับ ถ้า 2 ชั่วโมงก็1,100แล้ว ฉะนั้นตรงนี้มีฟรีค่าแรงให้อีก 2 ครั้งแน่สำหรับใครที่มองหารถที่ไม่ยึดติดแบรนด์เนาะ MG ผมก็มองว่าเป็นรถที่ช่วงล่างดี โครงสร้างตัวถังแข็งแรง ออปชั่นให้มาคุ้มโดยเฉพาะนะครับ รับประกันป้ายแดงก็ยังมีอยู่ ปีก็ใหม่ ไมล์ก็น้อย แถมราคาออกห้างป้ายแดงรุ่นเนี้ยตกประมาณ 600,000 วันนี้ขายแค่ 399,000 บาทเองอะเฮ้ย ประหยัดไปตั้ง 200,000 กว่าบาท ถ้าไม่เรียกว่าคุ้มเรียกอะไรอะครับ ลองดูนะ ใครสนใจทักมาแล้วกัน คันนี้พร้อมแล้ว เดี๋ยวเอาไปพ่นกันสนิมสปาภายในแล้วก็เคลือบแก้ว รับรองแจ่ม สนใจรีบเลย ช้าหมด อด รอคันหน้านะ โอเค ไปละ บ๊ายบาย